นี่ค่ะทุกคนค่ะขนมปังของเราวันนี้ จากแอปเปิลเหี่ยวๆของเรากลายมาเป็นขนมปังแอปเปิลแบบนี้ แบบนุ่ม ดูไส้ด้านในสิ โอ้โหแอปเปิลเต็มๆเลยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คิดคอนเทนต์ไม่ออกหันหน้ามาก็เจอแอปเปิลแถมเป็นแอปเปิลเหี่ยว <laughs> เนื่องด้วยซื้อมาไว้นานแล้วแอปเปิลเหี่ยวเราเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ตามสาวผู้ไทยมานะ นี่ ไม่เป็นไรพักแอปเปิลเหี่ยวของเราไว้ก่อน มาสาวผู้ไทยจะพาทุกคนมาทำ ขนมปังแต่ว่าใส่ไส้แอปเปิลกัน ก่อนอื่นเราพักแอปเปิลไว้ตรงนั้นก่อน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมีก็คือ มีน้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ยีสต์ เมล็ดงา ไข่1ฟอง ถ้วยตวงเหมือนเดิม ใครจำสูตรส่วนผสม4อย่างได้บ้าง สูตรเดียวกัน เราขอแค่มีถ้วยอันเดียวนะ ใครจะใช้ถ้วยอะไรก็ได้ ใช้แก้วอะไรก็ได้ในการตวงนะคะ มา เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาทุกคนมาทำตัวแป้งแบบเร่งรีบเลยนะคะ เนื่องด้วยตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว มาส่วนใครที่อยากจะทำแบบ ส่วนใครที่อยากจะทำขนมตัวแป้งนะคะ ตัวขนมปังแบบละเอียดเลย ไปดูที่คลิปส่วนผสม4อย่างนะคะ ตัวนั้นสาวผู้ไทยทำให้ดูแบบช้าๆนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรสาวผู้ไทยจะทำให้ดูอีกรอบ แต่ว่าจะทำเร็วๆนะ จะไม่ขี้โม้เยืดเยื้อนะคะ มาวันนี้สาวผู้ไทยจะทำเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้จะทำใส่ไส้แอปเปิลแล้วก็จะทำ แบบธรรมดาไว้ด้วย สาวผู้ไทยจะใช้น้ำนะคะ4ถ้วยนะ4ถ้วยตวงนะ 1 2 3 4เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะ หลังจากนั้นเราก็เช็ดถ้วยเราก่อนเลย เหมือนเดิมนะ ตัวแป้งเราจะใส่แค่เกลือกับยีสต์นะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะ เพราะว่าใครอยากได้หวานก็ใส่น้ำตาลเลยนะ แต่ว่าวันนี้สาวผู้ไทยจะไม่ใส่ นี่เราจะพักไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าน้ำตาลกับงาเราเอาไว้โรยหน้าขนมปังแค่นั้นเอง หลังจากนั้นสาวผู้ไทยจะใส่ยีสต์นะคะ ยีสต์ใส่ไปโล2ช้อนโต๊ะนะ สาวผู้ไทยไม่ได้ค่ะมาตักให้ทุกคนดู2ช้อนโต๊ะ2บ่วง วันนี้สาวผู้ไทยขออนุญาตเฮ็ดเร็วๆเลยนะ1 2ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใครจะใส่3ก็ได้นะ ไม่เป็นไรสาวผู้ไทยใส่แค่2พอ สาวผู้ไทยไม่ได้พักให้ยีสต์ขึ้นฟูนะ นี่ เพราะว่ายีสต์ของสาวผู้ไทยเราละลายเร็วมากค่ะ เป็น instant dry yeast คือละลายเร็วมาก แต่ว่าเอาไปใส่ตู้เย็นก่อน เฮ็ดแบบเร็วๆเลยมื้อนี้ หลังจากนั้นใส่เกลือ ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องไตก็ไม่ต้องใส่ ใส่แค่ยีสต์กับน้ำกับแป้งก็พอ แต่ว่าสาวผู้ไทยจะใส่ให้เพิ่นมีความเค็มนิดนึง เอาจริงๆนะทุกคนพอทำขนมปังออกมาแล้วเขามีรสเค็มไหมสาวผู้ไทย ไม่มีนอกจากเราจะใส่แบบเยอะจริงๆ 2-3 ช้อนโต๊ะเขาถึงจะเค็ม ถ้าใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะไม่เค็มค่ะ บอกสาวผู้ไทยอย่าทำคลิปยาวหลายค่อยบ่มีเวลาเบิ่ง <laughs> โอเค ทำตัวแป้งแบบเร็วๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนมากวนตัวแอปเปิลกันทีนี้ โอเค สาวผู้ไทยใส่เกลือไปพอประมาณและ ปิดเกลือเราก่อน ส่วนน้ำตาล งา แล้วก็ไข่นี่เป็นส่วนผสมเพิ่มเติมแล้วเอาไว้ตกแต่งหน้าขนมแค่นั้นเองนะคะ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้คือตัดไปได้เลย โอเคเนาะ มา หลังจากนั้น อย่าลืมไม้พายของเรา ไม้พาย แป้ง เมื่อกี้ใครนับว่าสาวผู้ไทยใช้น้ำไปเท่าไหร่ น้ำใส่ไป4ใช่ไหม แป้งเราก็ต้องใช้ไป6สาวผู้ไทยทำเยอะนะ วันก่อนสาวผู้ไทยทำน้อย ก็ double สูตรขึ้นมาค่ะ แป้ง 1 ตักขึ้นมาเลยนะ ไม่ต้องไปกดไปอะไรนะคะ ตักขึ้นมาเฉยๆ 2อ่ะ ใส่หมด 3 ก็จะพูนๆนิดนึงนะคะ พูนๆนิดนึงนะควรเห็นไหมพูนๆนิดนึง อ่ะ 4 อุ๊บ 5อันสุดท้ายแหละ 6 แต่ถ้าแป้งของใครที่มีความเหนียวเกินไปนะคะ เราก็เติม ถ้าแป้งเราเหนียวเกินไปเราก็แค่เติมแป้งเพิ่ม แต่ถ้าแป้งของใครนะคะ มีความแห้งเกินไปให้เติมน้ำ ถ้าของใครเหลวเกินไปก็ให้เติมแป้งแค่นั้นเองค่ะทุกคนค่ะ มา หลังจากนั้นสาวผู้ไทยจะคนเลยนะ คนแบบเร็วๆเลยนะ เราจะทำตัวนี้ไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำแอปเปิลกันค่ะ คนไปเลย ส่วนใครไม่มีไม้พายก็ใช้มือเลยทุกคนค่ะ ง่ายดี ในนี้มีแค่น้ำแป้งแล้วก็ยีสต์นะคะ แล้วก็เกลือลืมไปหนึ่งอย่าง ส่วนใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่อยากใส่เกลือก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ได้มีผลต่อว่าขนมปังเราจะ นุ่มไม่นุ่มนะคะไม่เกี่ยวกันนะ เพียงแต่ว่าเกลือเพิ่มรสชาติลงไปนิดนึงค่ะ ขนมปังตัวนี้ทำแล้วอยู่ได้หลายวันไหมสาวผู้ไทย ส่วนใหญ่ที่บ้านนะคะประมาณ4วันหมดนะคะทุกคนค่ะ4วันหมดแต่ว่าเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ค่ะส่วนใครทำไว้เยอะก็เอาใส่ช่องฟิตไว้เลยทุกคนค่ะน้องอยู่ได้นานมาก แต่ของสาวผู้ไทยอ่ะไม่ค่อยเกิน1เดือนเพราะว่าสาวผู้ไทยก็เอาออกมากินหมดก่อนนะคะถึงว่าจะแช่แข็งไว้เหมือนแช่แข็งไว้วันนี้2วันถัดไปก็ออกมากินนะคะทุกคนค่ะก็เลย ไม่ถึงเดือนค่ะทุกคนค่ะถ้าเก็บไว้ในช่องฟิตก็อาจจะอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะคะก็อยู่ได้นานอยู่เพราะว่าขนมปัง ส่วนใหญ่ที่สาวผู้ไทยทำจะมีส่วนผสมน้อยค่ะ เราไม่ได้ใส่สารกันบูดให้เขานะคะ โอเค ได้ประมาณนี้สูตรเดิม เพราะว่าสาวผู้ไทยชอบสูตรนี้เป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดแหละสาวผู้ไทยชอบขนมปังกรอบนอกนุ่มในค่ะแล้วก็หนึบหนึบคืออร่อยจริงทุกคนค่ะสาวผู้ไทยชอบสูตรนี้สาวผู้ไทยก็เลยจะดัดแปลงมาเป็น ทำสูตรเดียวแต่ว่าทำเป็นรสหวานก็ได้รสเค็มก็ดีนะคะทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ ไหนบอกจะทำเร็วๆไงสาวผู้ไทยโอเคคนแค่ทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้พอหลังจากนั้นเราก็จะพักน้องนะคะประมาณ40นาทีนะ โอเคสาวผู้ไทยไม่พูดมากแล้ว ได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะ พักแป้งค่ะ พักแป้งกัน เราจะพักในที่อุ่นนะคะทุกคนคะในที่อุ่น ที่ไหนก็ได้ที่อุ่นที่สุดในบ้านของเรานั่นแหละพักน้องไว้ในที่อุ่นนะคะ40นาทีนะ โอเคพักแป้งกัน โอเคระหว่างที่เรารอพักแป้งกันทุกคนคะเราก็จะมาจัดการกับเจ้าตัวแอปเปิลกันสาวผู้ไทยทำการล้างน้ำแล้วนะคะทีนี้สาวผู้ไทยจะเอาทั้งเปลือกทั้งอะไรเลยนะ ขูดค่ะ ขูดทั้งหมดนี่เลยนะแล้วเราค่อยเอาไปผัดกันในกระทะค่ะทุกคนคะมาช่วยสาวผู้ไทยขูดนะ นี่อุปกรณ์ของสาวผู้ไทยก็นี่ การใช้ตัวนี้ขูดเขาจะให้เส้นสวยค่ะทุกคนดูนะไหมเป็นเส้นสวยๆประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้โอเคทำการขูดแอปเปิลกัน แอปเปิลตัวนี้นะคะเป็นแอปเปิลที่เนื้อแน่นแล้วก็มีรสหวานค่ะทุกคนค่ะหวานเจี๊ยบเลยเราจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้นะเวลาเราผัด โอเค นี่หน้าตาได้ประมาณนี้ สาวผู้ไทยก็ได้ทำการขูดน้องนะคะขูดแอปเปิลนะคะ6ลูกพอนะ วันนี้ทำแค่นี้พอนะแค่นี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเอาไว้ทำครั้งหน้าค่ะทีนี้ก็มาเตรียมกระทะกันนะเราจะผัดน้องค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มน้ำตาลในตัวนี้ก็เพิ่มได้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาผัดกันค่ะขั้นตอนการผัดก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็มีแค่เนยกับน้ำตาลถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่นะคะ สาวผู้ไทยก็จะใส่เนยลงไปนะคะใส่เนยนะคะ butter นะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนั่นแหละทุกคนค่ะใส่ไปเลย แล้ว ตัวแอปเปิลของสาวผู้ไทยอ่ะน้องหวานอยู่แล้วนะคะส่วนใครที่อยากให้หวานเพิ่มขึ้นก็เติมน้ำตาลได้ หลังจากนั้น เรารอให้กระทะเราร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ เลื่อนทุกคนมาใกล้ขึ้น เนยเริ่มละลายแล้วทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะสาวไทยจะเติมน้ำตาลลงไปนะ น้ำตาลนะคะ2ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาค่ะให้น้องหวบลงแล้วค่อยมาดูตอนต่อไปกัน ทุกคนค่ะ ไหมเราไม่ต้องยืนผัดให้เมื่อยเลยทุกคนค่ะใส่ลงไปแล้วก็ใส่เนยลงไปน้ำตาลนิดหน่อย ผัดให้เขาหวบลงแค่นี้ก็พอค่ะ สีของเขาก็สวยอยู่นะ เจ้าแอปเปิลตัวนี้นะคะน้องมีรสหวานอยู่แล้วสาวผู้ใดไม่ต้องผัดนานนะคะผัดพอให้น้ำแอปเปิลเนี่ยแห้งไปแค่นั้นก็พอค่ะเดี๋ยวรอดูตอน น้ำเขาแห้งกันค่ะทุกคนค่ะ ดูนี่ ระหว่างที่รอตัวไส้เราผัดอยู่นะคะให้น้ำเขาแห้งนะเราก็จะมาทำการนะคะ กับด้านแป้งของเรานะ สาวผู้ไทยพักเข้าไว้ในที่อุ่นค่ะเขาก็เลยขึ้นฟูเร็วนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ มา ทีนี้อันนี้เราอย่าเพิ่งทิ้งเราเก็บไว้ก่อนสิ่งที่เราต้องมีก็คือน้ำนะคะทุกคนค่ะ วัน ดึงด้านล่างขึ้นมาด้านบนค่ะ กับ เอาด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะทำเหมือน ดึงขึ้นมาค่ะน้องยืดๆ มือจุ่มน้ำ ดึงขึ้นมา ทีนี้ใครที่สามารถยกน้องขึ้นมาแล้วก็ตลบน้องลงไปในถาดได้จะยิ่งดีมากเลย มาเนื่องด้วยในถาดคือมันเยอะนะคะสาวไทยก็จะขอมาตบน้องในพื้นผิวโต๊ะแบบนี้นะ มา เทน้องลง ฟึบ ทำการตลบน้องนิดนึงค่ะแล้วก็น้ำเราจะต้องมีน้ำ คอยหล่อเลี้ยงเขานิดนึง โอเค วิธีนี้จะทำให้ตัวขนมของเรานะคะมีความเหนียวนุ่มขึ้นค่ะ ทำเร็วนิดนึงสาวก็ได้ใช้น้ำค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ โอเคพอแล้วนะทีนี้สาวผู้ไทยก็จะทำการพักน้องต่อนะคะ นี่น้องก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเนียนๆเลยทีนี้เนื่องด้วยสาวผู้ไทยนั้น ใช้น้ำเยอะนะคะสาวผู้ไทยก็จะโรยแป้งลงไปนิดนึง เยอะไหมประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะโรยลงไปนะ โอเค สาวผู้ไทยใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะแล้วก็พักไว้ค่ะ พักตอนนี้ ตอนที่2เนี่ยน้องจะขึ้นเร็วมากนะคะก็จะพักประมาณ20นาทีนะคะทุกคนคะ พักกัน ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะตัวไส้ของเรานั้นก็ เสร็จพอดีค่ะตัวไส้ของเรานั้นก็เสร็จพอดีน้ำแห้งพอดีเลย น้ำแห้งพอดีเลยเห็นไหมเสร็จพอดีน้ำแห้งพอดีสีสวยมากทีนี้เราก็จะได้เวลาพักตัวนี้ให้เย็นไปด้วยค่ะ ได้แล้วเสร็จง่ายนิดเดียว โอเคค่ะหลังจากพักแป้งครั้งที่2นะคะสาวผู้ไทยว่า20นาทีน่าจะไม่ถึงนะคะน้องขึ้นฟูเร็วมากนะคะประมาณ10 ถึง 15 นาทีนี้แหละนะทุกคน เอาเป็นว่าให้น้องขึ้นฟูก่อนนะคะให้น้องขึ้นฟูเป็น2เท่าตัวประมาณนี้เดี๋ยวเราทีนี้เราจะมาทำการแบ่งกันค่ะสาวผู้ไทยจะมาทำการแบ่งตัดแป้งนะคะแล้วก็ขึ้นรูปใส่ไส้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีแป้งนวลค่ะ ต้องโรยแป้งนวลเยอะๆเพราะว่าตัวขนมปังของเราเนี่ย มีความเหนียวนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ ทุกคนบอกมองไม่เห็น นี่ เทน้องลงไป เทลงไปเลย ดูน้องยืดๆทุกคนค่ะบับเบิ้ลเต็มเลยนะ ตัวแป้งของเรานะคะไม่มีเนยไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนค่ะไม่มีเนยไม่มีน้ำตาลนะ แต่ตัวไส้ของเราก็ไส้แอปเปิลก็มีแอปเปิลแล้วก็ เนยนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาล2ช้อนโต๊ะอย่างที่ทุกคนเห็น มา สาวผู้ไทยจะแบ่งไว้ทำแบบ ขนมปังธรรมดา แล้วก็ขนมปังไส้หวานนะคะไส้แอปเปิลของเรา อันธรรมดาเก็บไว้นิดเดียวพอค่ะ โอเค ตอนนี้อาจจะเห็นสาวผู้ไทยครึ่งหัวครึ่งหางครึ่งหัวนิดนึง ดึงน้องขึ้นมา ดึง โอเค ม้วนให้เป็นก้อนกลมๆ โอเค ตัวนี้สาวผู้ไทยก็เดี๋ยวจะ ปั้นให้น้องเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ก่อน สาวผู้ไทยจะพักน้องไว้ข้างๆนี้ก่อนนะคะ ได้ประมาณนี้ โรยแป้งนวลพักน้องไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาใส่ถาดทีหลัง ตัวไส้หวานสาวผู้ไทยจะยืดๆไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เรามาทำตัวขนมปังธรรมดากันก่อน ทำขนมปังธรรมดา ยืดๆเขาออกนิดนึงค่ะ แล้วก็พับมุมเขาเข้ามา แบบนี้ ก็เก็บมุมเขานิดนึงค่ะ โอเค ได้ประมาณนี้นะ สาวไทยใส่ลงไปในนี้เลย ทีนี้ สาวผู้ไทยจะเอาน้องไปพักไว้ในตู้เย็นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะทำไส้หวานก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาแบบว่า ยีสต์ทำงานเร็วขึ้นนะคะ สาวผู้ไทยก็จะเก็บไว้ก่อนนะตัวนี้ ใส่ไส้เราลงไปเลย นี่สาวไทยก็จะม้วนเลย ใส่ให้น้องทั่วถึงกัน ชุบ ลมแรงมากค่ะ ข้างนอกลมแรงมาก
หลังจากนั้นสาวผู้ไทยก็จะตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใครอยากได้ชิ้นใหญ่ก็ตัดให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนใครอยากตกแต่งแบบไหนก็ทำตามความถนัดของทุกคนเลย
ตัดเลยนะ น้องก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขนมปังของเราก็ได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาอาจจะดูประหลาดประหลาดนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ หลังจากนั้นสาวไทยก็จะมาทา ด้วยไข่หนึ่งฟอง ใครจะผสมนมก็ได้นะ แต่ว่าสาวผู้ไทยไม่ผสมนะคะ ใช้ไข่หนึ่งฟองเลย ทาหน้าขนมของเราด้วยไข่นะ ทาไข่ให้ทั่วๆเลย มาทีนี้สาวผู้ไทยก็จะแต่งหน้าน้องด้วยเมล็ดงานะทีนี้ ก็จะแต่งหน้าน้องด้วยเมล็ดงาค่ะ โอเค ทำไปแบบนี้จนครบเลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง หลังจากโรยหน้าน้องด้วยเมล็ดงาแล้วนะ ทีนี้สาวผู้ไทยก็จะโรยน้องด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวหน้าขนมปังของเรานั้นมีความกรอบนะคะ แล้วก็จะเพิ่มรสหวานตรงเนื้อขนมปังด้วยค่ะ ส่วนใครที่ไม่อยากได้หวาน หรือใครที่เป็นเบาหวานอยู่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่ต้องโรยหน้าด้วยน้ำตาลนะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ทานคู่กับกาแฟขมๆ อร่อยมากทุกคน เมนูจากแอปเปิลเหี่ยวๆของเรามาทำขนมปังแอปเปิลค่ะใส่นิดเดียวพอค่ะ นี่หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย เดี๋ยวสาวผู้ใดก็จะเอาน้องไปอบเลยนะ นี่หน้าตาน้องใกล้ๆก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทก็ใส่น้องแบบแออัดแบบนี้เลย เพราะว่าเตาอบสาวผู้ไทเป็นเตาอบขนาดเล็กค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้องไปอบกันค่ะ ขนมของเราก็อบเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย อบเสร็จใหม่ๆแบบนี้นะคะ น้องก็จะมีความกรอบนะคะทุกคนค่ะ ฟังเสียงเขานะ สีสันหน้าตาน่าทานมากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งให้น้องเย็นสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเราทิ้งให้น้องเย็นสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาชิมกันว่าน้องจะ กรอบจะ นุ่มไหมเอ่ย นี่ ขนมแอปเปิลของเราหน้าตาน่าทานไหมคะ อบเสร็จแล้ว นี่ทุกคนค่ะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ขนมปังของเราวันนี้หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะคะ นี่ถ้าใครอยากให้น้องสีสวยขึ้นก็อบนานขึ้นนะ ตัวนี้เป็นรสจืดธรรมดา ส่วนตัวนี้เป็นรสแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้สาวผู้ไททิ้งให้น้องเย็นลงละ ขอเลือกชิ้นนี้แล้วกัน นี่ทุกคนค่ะ จากแอปเปิลเหี่ยวๆของเรากลายมาเป็นขนมปังแอปเปิลแบบนี้ ดูแบบนุ่มหนึบๆ ดูไส้ด้านในสิ โอ้โหแอปเปิลเต็มๆเลยทุกคนค่ะ แล้วดูเนื้อขนมปังเหนียวหนุบมากทุกคน จะชิมคำนี้จะใหญ่เกินไปไหมเนี่ย แอปเปิลหอม มีรสหวานอมเปรี้ยว แล้วเนื้อแอปเปิลแบบกรุบๆเลยค่ะ แป้งของเราเหนียวเหนียว แป้งของเรานะคะเหนียวนุ่ม กาแฟร้อนๆต้องเข้าแล้วนะ อร่อย ตัวนี้คือกินแบบ แล้วกัดโดนเมล็ดงาด้วยนะ คือหอมเมล็ดงาด้วยค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้กินได้ทั้งวันไม่เบื่อเลย อร่อยจริงค่ะทุกคนค่ะ จากแอปเปิลเหี่ยวๆมาทำแบบนี้ อร่อยสุดยอด สาวผู้ไทยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ส่วนใครที่สนใจในการทำขนมสูตรง่ายๆ สูตรแม่บ้านมือใหม่ก็สามารถกดติดตามแล้วก็เข้ามาดูคลิปทำขนมกับสาวผู้ไทยได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้พรนั้นสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการ ค่อยเจอกันคลิปถัดไปนะคะ Thank you very much for watching my video and my comment on my channel for like, subscribe. Thank you so much. See you next time. Bye bye.